ลูกหิวข้าวเหรอ ครับ
โอ้
หิวข้าวเหรอ
ย
แม่ทำไมไม่ให้กินข้าว
อ่อนเชียร์ จัสตินไปฟ้องป๊าป๊าได้ไงอะลูก
แม่ หิวข้าวเหรอ
แม่ให้หนูกินทั้งวันเลย
แม่มั่วไม่ได้อยากกินจริงๆ
จัสตินก็ให้ป๊าป๊าพาไปสิงั้นน่ะ
แม่คุยแม่คุยใช่ไหมลูก
ไม่ได้มั่วจัสตินแม่ให้จัสตินกินข้าวทั้งวันเลยองุ่นก็เต็มจานแล้วทำไมไม่กินล่ะลูกพอป๊าป๊ามาจัสตินก็มาบอกหิวข้าวมาฟ้องป๊าป๊าได้ไงอ่ะ
หิวข้าวใช่ไหมลูกเดี๋ยวตบแม่เลย
พูดน่ารักมากเลยนะตบแม่เลย
โอ้โหไม่ให้กินข้าว
เดี๋ยวตีแม่ไม่ใช่เดี๋ยวตบแม่
อะไรเนี่ยปอปอแค่เนี้ยเหรอ อะไรไป ไม่คุยเหรอ้
โอ ยทำเป็นสะบัดบ๊อบหันหน้าหนี
โอ้โห
ไม่เงียบ จะตินขี้ฟ้องอ่ะไม่เงียบแล้วแม่อยู่ไม่ได้ถ้าหนูฟ้องป๊าป๊าแบบนี้แม่เสียหายลูก เหมือนว่าแม่ไม่ให้หนูกินข้าว ฟ้องแบบนี้ได้ไง มั่วอะไรล่ะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าไปดูเลยจานข้าวหนูอ่ะ
มั่ว มั่ว จริงๆโอ้โห
ข้าวโพดตะไคร้ องุ่นแครอท เม็ดทานตะวันธัญพืชเต็มเลยลูก ทำไมหนูไปฟ้องป๊าป๊าอย่างเงี้ยลูก หนูพูดเหมือนว่าแม่ไม่ให้หนูกินข้าวอ่ะ อ้าว
เงียบไปเลยอ่ะแม่ ยังไม่ให้กินข้าวเลยใช่ไหมลูก อืม หิวข้าวสงสารลูกอ่ะ
โอ้โหดูมันยานะคะทุกคนดูจัสตินมันมานยามันยา
สงสารลูก
โอ้โห
แหม
<laughs>
ลูกหิวข้าว ทำไมไม่สนใจลูกอ่ะ
ไม่
สงสาร
ได้ไม่สนใจให้จัสตินกินทั้งวันแหละวันนี้ให้หนูกินทั้งวัน
แค่ถามป้าปาแค่บอกว่าป้าป้าหิว
ไม่ต้องพูดอะไร จริงๆเลยเรื่องจริงเลย
เงียบไปเลยพวกเขา
เรื่องจริงเลยแม่ให้หนูกินข้าวทั้งวันแล้วหนูมาฟ้องป๊าป๊าอย่างเงี้ย แม่ก็เลยดูเหมือนว่าแม่ ไม่ได้มั่วไม่ได้มั่วหันมาคุยกัน
ไม่คุยแล้วไม่คุยแล้ว
หันมาคุยกันก่อน
ได้
โอ้ยหนูจะไปไหนล่ะแม่ก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย มันที่มันก็มีอยู่แค่นั้น จะไปไหน จะไปไหน โมโหอะไรแม่เนี่ย ฮะจัสตินโมโหอะไรแม่คะ โอ้ ให้กินข้าวทั้งวัน โอ้ตายแล้ว แม่ให้หนูกินข้าวทั้งวันหนูบอกหิวข้าว มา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  ถ้าหิวเดี๋ยวแม่จะพาออกไปกิน นะ จัสตินไม่คุย ไม่คุยด้วย <laughs> ไม่คุยกับแม่เหรอ
เงียบ
แม่จะคุยกับจัสตินเนี่ยให้รู้เรื่อง จัสตินทำไมไม่กินข้าวอ่ะดูหลักฐานนะคะทุกคนหิวข้าวแต่ว่าเศษข้าวโพดยังติดปากอยู่เลย ป๊าป๊าเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
อันเนี้ยหลักฐานเนี่ยเศษข้าวโพดยังติดปากอยู่เลย เนี่ยจัสตินโกหกแค่นี้ก็รู้แล้ว
ใช่เหรอลูก
บอกเขาไป บอกเขาไปว่าหนูโกหก โอ้โหดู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 เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆเลย
ไม่ท
ซูมให้ดูใกล้ๆหันมาสิโอ้โหเห็นไหมทุกคนเศษข้าวโพดติดปาก
ำโอ้ โกหกชัดชัด
<laughs> โกหกแล้วก็ไปไม่เป็นละ เขินนะน่ะ
อย่าเปลี่ยนเรื่องอย่าเปลี่ยนเรื่อง
เขินนะน่ะ เขินพูดไม่ออกเลย เออยาฮู โกหก ไอ้ตัว จัสตินโกหกจัสตินโกหกจัสตินโกหก เถียงไม่ออกเลยดูสิเงียบไปเลย ต่อไปอ่ะกินข้าวอ่ะนะลูก เช็ดข้าวโพดออกจากปากก่อน เช็ดข้าวโพดออกจากปากก่อน โอเคไหม ก่อนจะมั่ว ก่อนจะโกหกใครเขาอ่ะโกหกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ลูก ก่อนจะโกหกอ่ะเช็ดข้าวโพดก่อน ติดปากอ่ะ พูดไม่ออก บอกป๊า บอกป๊าป๊าเลย